สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอย วี ไอ พี นะครับ ฮานอย วี ไอ พี ของวันที่นะครับของวันที่ เก้านะครับเก้านะครับ พฤศจิกายนนะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ออกทุกๆวันนะครับเวลาหนึ่งทุ่มนะเวียดนามนะครับในเวียดนามนะหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะครับถึงถึงครึ่งครึ่งนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเลยนะครับอ่ะจดเอาเลยนะครับศูนย์ หนึ่ง สองนะ คู่กับห้า หก เจ็ด แปดวินกันนะครับวินกันก็ได้นะเดี๋ยวจะลองวินให้ดูนะ มันบางคนวินไม่เป็นนะอย่าทำอย่างนี้นะ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ เนี่ยจับคู่กันไปอย่างนี้ทุกตัวศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์เนี่ยแล้วก็แถวใหม่หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด หนึ่งจับคู่ใหม่นะครับ สอง ห้า ห้า สอง สอง หก หก สอง สอง เจ็ด เจ็ด สอง สอง แปด แปด สองนะครับ ห้า หก หก ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า แปด แปด ห้านะครับ อ่า เรียงไปอีกนะ อ่าห้า แปด แปด ห้า หก เจ็ด เจ็ด หก หก แปด แปด หกนะครับ เจ็ด แปด แปด เจ็ดเนี้ยเขาเรียกว่าวินนะครับเขาเรียกว่าวินกันนะเนี่ยนะเขาเรียกวินคือจับคู่กันทุกตัวแล้วคราวนี้เรามาหาตัวเด่นในนี้แหละ <coughs> มาจับเอานะครับจับคู่เอาหรือไปหาที่อื่นก็ได้มาจับคู่กันเอานะครับสมมติว่าชอบ หกกับเจ็ดอย่างเงี้ยเราก็เอาเฉพาะหกกับเจ็ดอย่างเงี้ยนี่ หกกับเจ็ดอย่างเงี้ย หกกับเจ็ดเนี่ย สมมติว่าชอบหกกับเจ็ดนะ เนี่ยมันก็จะอยู่เวลานี้ อืมหกกับเจ็ดเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับสมมุตินะว่าได้หกกับเจ็ดนะเนี่ยทั้งหมดมันก็จะมีเท่านี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดชุดไปกลับก็ ยี่สิบสองชุดอ่า บนล่าง ก็สี่สิบสี่ชุดอ่าไปกลับ ตัวละสิบบาทอย่างเงี้ยก็สี่ร้อยสี่สิบบาทอย่างเงี้ยอ่าบนล่างถ้ามันมาก็ได้เก้าร้อยอะไรเงี้ยก็คือ นั้นอยู่ว่างั้นเถอะอันนี้เป็นแนวทางนะครับแนวทางนะให้ทำให้ดูเฉยๆนะครับวิธีวินนะบางคนก็ไม่รู้จักวิธีวินเอามาเจาะอันนี้เขาเรียกว่าเจาะนะอันนี้นะ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ ถึงหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะเนี่ยตามนี้สมมติว่าเราชอบหกกับเจ็ดอย่างเงี้ยเราก็เอาเฉพาะหกกับเจ็ดอย่างเงี้ยเนี่ยนะ เนี่ยเอาเฉพาะหกกับเจ็ดเนี่ยมาจัดนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นตัวเต็งนะอ่าอันนี้คือวิธีการนะครับวิธีการทำให้ดูเฉยๆอืมอ่าให้มันตัวใหญ่ๆจะได้เห็น เราเน้นที่หนึ่งฮะเราก็ดูที่หนึ่งเนี่ยครับ ตามนี้นะครับ อันนี้ ตามนี้นะครับตามนี้นะครับ อ่าโอเคนะเข้าใจนะครับ วิธีวินนะวินให้ดูอันนี้เจาะนะครับ ไม่ใช่วินนะตามนี้เลยนะครับ เน้นที่หนึ่งก็เอาหนึ่งไปรูดไปวิ่งนะครับ ตามนี้เลยนะครับ อ่าครับ เอาครับตามนี้นะครับขอ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงครับเอา วันนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับ โชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ